ใครครับที่สนใจเติมเกมราคาถูก รวดเร็วทันใจไร้กังวลครับ จดทะเบียนถูกต้อง 100% นะฮะ ช่วงที่ผ่านมามีการอัปเดตราคาค่อนข้างเยอะนะฮะ ราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าเพจนี้ผมว่าราคาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ถ้าสนใจครับก็ไปที่เพจใน Facebook ครับ Luckin Coin ได้เลยครับ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาบอกถึงกิจกรรมหรือว่าสิ่งที่จะมาในวันพรุ่งนี้แล้วนักเตะที่จะมาในวันพฤหัสนี้ครับจะมีนักเตะคนไหนแล้วมีค่าพลังอะไรเท่าไหร่ครับมาเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับแน่นอนฮะสิ่งแรกครับ login bonus เนี่ยก็ได้รัวๆยาวๆกันอยู่แล้วนะฮะอย่าลืมเข้ามา login กันด้วยครับแล้วก็พวกกิจกรรมเนี่ยก็กำลังจะหมดแล้วนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นให้ครบให้จบกันด้วยนะฮะแจกทั้ง training ครับทั้งฟรีนักเตะครับฟรีนักเตะทั้งแบบไปสุ่มแล้วก็ได้แบบนักเตะของลีกอื่นๆเยอะแยะเลยนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นให้ครบกันด้วยนะครับนักเตะแพ็คแรกครับที่จะมาในวันจันทร์นี้ครับนี่เลยครับนักเตะแพ็คนี้เลยฮะโอ้โหแต่ละคนก็เดือดๆโหดๆกันทั้งนั้นครับโจชัวคิมมิดอะไรพวกนี้ครับ DKR ครับคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่98นะฮะนี่ครับโจชัวคิมมิดครับ99ถึง100แน่นอนครับสำหรับโจชัวคิมมิดแล้วก็อุสมานเดมเบเล่ครับตัน98ครับตำแหน่ง RWF น่าสนใจสุดๆครับแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งครับ Club Selection ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลครับนี่ฮะแต่ละคนเนี่ยก็ค่าพลังเดือดๆน่าสนใจกันทั้งนั้นครับนี่ครับคนนี้ครับจ้องอยู่ครับคาเซเมโลนะฮะตำแหน่ง DMF ครับน่าจะตันอยู่ที่98นะฮะสำหรับคาเซเมโลแล้วก็นี่ฮะฝั่งลิเวอร์พูลก็มีกักโปนะฮะ LWF 97นะฮะน่าสนใจสุดๆครับส่วนนักเตะ Epic แล้วก็นักเตะพวก big team ในวันพฤหัสเนี่ยขอ เอาแพ็คละต่างๆที่ยังไม่มาเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาคาดการณ์อีกทีว่าแพ็คไหนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์จะมามากที่สุดครับแพ็คแรกครับเป็นของอินเตอร์มิลานครับแพ็ค2ครับ FC บาร์เซโลนาครับบาร์เซโลนาเนี่ยก็โอกาสมาผมว่าค่อนข้างสูงนะฮะสำหรับ FC บาร์เซโลนาแต่ละคนก็เดือดๆกันอยู่แล้วครับสำหรับบาร์ซ่า ต่อมาเป็นของโรม่าครับโรม่าก็น่าสนใจนะครับนี่ฮะแล้วก็แพ็คนี้ครับผมชอบมากๆครับสำหรับนี่ฮะมาลดินี่นะครับนี่ฮะ Epic เอซีมิลาน แล้วก็นี่ครับสำหรับแฟนอตาลันตาก็ยังมีแพ็คที่มีโอกาสมาค่อนข้างสูงอีกเช่นกันครับแล้วก็ FC บาเยิร์นมิวนิกครับแม่น่าสนใจครับหลายๆแพ็คแล้วก็ลิเวอร์พูลครับแม่สุดๆกันไปเลยฮะ และมีแพ็คของทีมชาติอย่าง อิตาลีครับแล้วก็นี่เลยครับฮอลแลนด์นะครับแต่ละคนก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ Epic จาก ลาซิโอครับ Epic จากนี่เลยครับนาโปลีฮะแพ็คไหนมีโอกาสมามากสุดเนี่ยเดี๋ยวผมมาคาดการณ์กันอีกทีนะฮะส่วน Player of the Week 11 คนครับก็เดี๋ยวมาคาดการณ์ให้ดูกันอีกทีละฮะแต่ว่าที่ต้องมาแล้วแน่ๆครับสำหรับดีแคนไรท์นะฮะคนนี้ตำแหน่ง DMF น่าจะตัน 98 ครับคนนี้ก็น่าสนใจมากๆครับเมื่อคืนก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับสำหรับกองหน้าจากลียงนะฮะแล้วก็นี่ฮะฟิลโฟเดนครับหรืออาจจะเป็นชูเลียนอาวาเลสก็ได้นะฟอร์มค่อนข้างดีครับสำหรับ2คนนี้คนไหนมาก็ไม่ผิดหวังแล้วฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ